ติของมัน ถ้าเริ่มเฒ่าปุ๊บ จะลงคอละ ถ้าเป็นคนคนเฒ่าก็ลงหัวเข่าพี่เนาะ
อ๋อค่ะ
เออ เนี่ยก็คือถ้างัวป่วยก็คือเขาจะมียารักษา
ค่ะ
อย่าง คอบวมเนี่ยเขาจะใจมันจะมีตัวยาหนึ่งคือว่าเขาต้องให้หมอมาฉีด
อืม
เพราะว่าหมอมาจัดการให้เลย
ค่ะ
บอกว่าหมอ งัวผมเป็นอี้หมอจะจัดยามาให้เลยเขาฉีด
อืมค่ะ
หรือว่าถ้าเขาฉีดคนเดียวจะส่วนมากที่พบบัดเดียวก็คือ เป็นเต้านมอักเสบเนาะ คือว่าหลักๆปัญหาหลักๆบัดเดียวคือเต้านมอักเสบเราก็จะมียา
ค่ะ
ที่เขาแนะนำมาคือใช้ยาบูตาซิลเนาะฉีด
ค่ะ
วันละสามซีซี
อ๋อ
คือครั้งละสามซีซีเจ้าแรง
ค่ะ
แล้วก็ จะมียาแหมตัวหนึ่งก็คือ ถ้ายางัวบ่สบายนี่คือใช้ยาออกซิ
อืม
ออกซิคือบ่ให้มัน คือมันแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นเนี่ยเหมือนยา
วิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิตามินเออวิตามิน แล้วก็ น้ำอักเสบจะมีแหมอย่างจะคือแบบถ้าได้แรงจะคือแบบซอส ยาซอสนี่คือยาเราใจยาเป็นสเต็ป
ค่ะ
เจซอสคือว่าเอาซอสเข้าเต้าเลย
อืม ค่ะ
คือว่ามันรักษาภายในเลย
อืม
แล้วก็ย่างรีดประมาณหนึ่งวัน
ค่ะ
แล้วก็เขาจะส่งนมมาได้นะ คือว่ามันเป็นยาเนาะส่งนมมาได้
ยาอ๋อค่ะ
แล้วก็เขารีดปุ๊บเขา รีดไปรีดไปถ้านมอักเสบหมดเขาเอาไปวัดวัดยาวัดยาที่บริษัท ถ้าผ่านผ่านถ้าผ่านก็คือว่ารีดส่งปกติได้
อืม
แต่ถ้าถ้าบ่ผ่านเพิ่นจะบอกมาว่าค้างกี่วันกี่วันถึงจะผ่าน
ค่ะ อืม
เราก็ต้องเลย แบบรีดให้ลูกมันหรือว่ารีดขว้างเลย
อืม
เพราะว่าถ้า
คือ
นมเป็นยาเขาเข้าบริษัทปุ๊บ เวลาตอนผลิตเข้ากล่องมันก็
ค่ะ
มันก็จะมีผลเสียต่อคนกินคนบริโภค
ค่ะ
เราต้องสะอาดลูกเราไปแบบคุณภาพลูกเราไป
ค่ะ ค่ะ
ครับถึงเราถึงจะได้ไอ้คุณคุณภาพนมที่ดีครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วอาหารวัวนมนี้มีกี่ประเภทคะ
หลักๆก็มีสามประเภทเนาะจะมีอาหารงัวน้อย อาหารงัวสาวต้อง แล้วก็อาหารงัวลีด ตีฟาร์มนี่ใจก็คืออาหารงัวน้อยกับ งัวลีดเลย
ค่ะ
เรื่องงัวสาวต้องคือว่าใจกับไอ้งัวลีดเลย คือว่าคุณค่ามันจะเหมือนกัน คือว่ามันจะบำรุงนมเลยแต่ถ้างัวน้อยคือว่าเร่งกำลังไอ้การเจริญเติบโต
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนาะ แล้วก็ที่หานี่ก็คืออาหารงัวน้อย
แล้ว ค่ะ
แล้วก็สีนั่นอ่ะก็คืออาหารงัวลีดเลยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วแต่ละวันให้อาหารยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นแต่ละวันถ้าเฉลี่ยต่อตัววันละสามกิโล
สามกิโลค่ะ
ต่อวัน หนึ่งหนึ่งมื้อคือหนึ่งคาบเนาะก็คือกิโลเกิง
กิโลเกิน
นี่งัวสำหรับงัวลีด
ค่ะ
แต่ถ้างัวน้อยก็คือลดไปตามนั้นก็คือ
อ๋อ
วันละกิโลหรือว่าห้าขีด
อ๋อค่ะ
ต่อตัวคือว่างัวน้อย
ค่ะ
คือว่าก่อยๆแต่ถ้างัวลีดคือว่าบำรุงไปเลย
ค่ะ
สำหรับแบบจะผลิตนมหรือว่าบำรุงตัวแม่งัวเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยให้นัก
ค่ะ ค่ะแล้วการให้อาหารวัวแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
คือเดี๋ยวจะให้ลองเลยเนาะแฟบตักไปเลยตักลองไปให้เลยว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คืออย่างที่บอกตอนต้นตะกี้ก็คือ อาหารวัวหนึ่งหนึ่งขันเนี่ย
ค่ะ
จะมีกิโลกึ่ง
ค่ะ
ต่อตัวต่อมื้อ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
เราลองลองให้เลยว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
มันเป็นยังไงก็ได้ โอ้โหไม่ได้กินไม่กินอาหารพ่อมเลยเดี๋ยวก็ผมเลย
เออแล้วมันโอ้
กินเบื่ออาหารเนี่ย
ค่ะ
ผมชอบเลยอะ
<laughs>
ถ้าเป็นละออนก็เหมือนขนม
ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไป รีดนมวัวกันนะคะแต่ตอนนี้ขอไปเปลี่ยน เสื้อผ้าก่อนนะคะค่ะ ตอนนี้เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้คุณบอยรอ พวกเราอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำวัวกันนะคะ ช่วยคุณบอยกัน
เดิน ทำมาเลย
โอ้ทีมละ
คือ มันเป็น
ค่ะคุณบอยคะแล้วการอาบน้ำวัวนี้ทำยังไงบ้างอะคะ
อ๋อขั้นแรกก็เอาก็ หดน้ำมือทั่วเนาะ
ค่ะ
มันเพื่อจะให้คือคือขี้มันแบบคือขี้มันไหนมันจะล้างไว้ได้ง่าย
อ๋อค่ะ
แล้วก็หมดแล้วก็เอาก็คัด มันเอาบีบน้ำก่อน บีบให้เสียก่อน เตรียมตัวเลย แล้วก็เอาก็คัด เสียไปคัดเลย คัดให้ขี้ออก คัดไปเลยคัดไปเลย
อืม
นี่นะ มันก็จะพูดคนเดียวมาเลย
น้ำวัวนะคะ
เอาแบบเขาทีเลยเอาหมดเลยเอาทีเลยแล้วน้ำไปที่มันเยอะออกมา มันจะไม่ใช่แล้วเอาไปคัดที่มันที่มา อะไรที่มันเป็นตัวเอาหน้าของได้แล้วมันจะปิดให้ ปัญญาที่มัน
อ่า
ไม่สบาย สบายหน่อยอาบน้ำ
แล้วคุณบอยคะอ่าอุปกรณ์การรีดนมนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีแล้วก็คือเครื่องรีดเนาะเราคือว่าการรีดนมจะมีอ่า รีดมือ
ค่ะ
กับรีดเครื่องเครื่องนี้ที่นี้ว่าคือเครื่องรีด เนาะ
ค่ะ
ว่าถ้าวัวงัวน้อย รีดมันนักก็คือถ้าใจมือก็ได้อยู่แต่นี่งัวนัก ต้องใช้เครื่องช่วยช่วยผ่อนแฮงเฮาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
น่าจะเดี๋ยวเราจะลองประกอบเครื่องรีดให้ดู
ค่ะ
เอาหลักๆเนาะก็คือตัวนี้ คือเอาไว้ซุป ซุปนม
ค่ะ
ดำอย่าดูทางนั้นนี่ คือว่าสีเต้าเลย
อืม ค่ะ
นี่ คือตัวนี้จะคือเป็นยางไลเนอร์ก็คือนี่ก็คือกระบอก
ค่ะ
กระบอกซุป
สุด
ตัวนี้จะเป็นถ้วยฮองมันอันนี้มีถ้วยถ้วยว่าฮองนมเนาะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
นมจะมาตามสายนี้
ค่ะ
คือทางนี้จะลงอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวจะประกอบให้ดูก่อน
ค่ะ
ตอนประกอบก็คือตัวนี้ก็คือเป็น กระบอกซุปเนาะ ตัวนี้ เราประกอบไป ตัวนี้จะเป็นฝาปิดมัน ฝาปิดมันจะมีจะมียางยางเหมือนให้นมมันหัวเนาะเราก็ใส่ไป ยางตัวนี้ เนาะ นี่ใส่อีก ไงเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะประกอบถังรีดให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็คือ เป็นกระบอกกระบอกสำหรับซุปนมเนาะ สำหรับซุปเพราะนั้นนี่ เอาไว้ซุปนม แล้วจะมีตัวนี้ก็คือถ้วยแก้วสำหรับหองนม ใส่ไป เป็นอีเนาะ ต่อไปก็คือ ในส่วนที่คือสาย ตัวนี้คือสายส่งนม ส่งสำหรับถ้วยแก้วเนี่ยเข้าถังดีด นอกจากจะมีตัวนี้ก็คือหัวใจของมันก็คือปั๊ม ปั๊มสำหรับคือว่าเป็นตัวพาลม คือว่ามันผ่านตัวนี้ตัวนี้สายนี่จะเป็นสำหรับดูด สายนี่จะเป็นสำหรับปล่อยนมปล่อยลมคือว่ามันจะวนเวียนอยู่ในเนี่ยคือว่าตัวนี้นมสายลมมาตั้งเพเนาะตัวนี้เป็นลมออก แล้วก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันดูดนมลงมา
อืม ค่ะ
คือว่ามันวนวนลมกัน
ค่ะ
แล้วก็ จะมีถังเนาะนี่คือ ตัวนี้ ตัวนี้คือถังรีดเนาะ
ค่ะ
เนี่ยช่วยกันกันเนาะ ตัวนี้คือถังรีดถังรีดแล้วตัวนี้คือฝา
อ่า
ฝาที่คือแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยาง ยางฮองฝารีด นี่ประกอบให้ดู เพื่อให้นมมันออกมาเนาะคือว่าจะ
ค่ะ
กั้นไว้ นี่เป็น ต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้สำหรับฮองหัวใจให้ลมมันผ่าน
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือสายมัน ใส่ไป ก็ใส่ไปนี่ ตัวกั้นมันคล้ายๆว่าลิ้นลิ้นลิ้นกั้นมันกั้นลมเวลา ถ้าปล่อยลมลมก็จะหยุดนี่ถ้าว่าเราดูดมันก็มันจะออกมา
ค่ะ
แล้วจะมีอันนี้คือหัวใจ ใส่กับใส่ตรงข้าม
อืม
ใส่นี้ นี่คือสายลมสายปล่อยลมเนาะ
ค่ะ
ใส่ กับหมุนล็อกเนี้ยเดี๋ยวมันจะหลุด
อืม
ปิดฝาล็อกก่อน ว่าตัวนี้มันนะ แล้วนี่มันก็ประกอบใช้นี่เลย เนาะเดี๋ยวจะ คือ คือ จะมีมันจะมีฝาจะมีติดกล้องถ้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้จะเป็นนี่ตามที่บอก ตัวนี้จะเป็นสายต่อถ้วยแก้ว ไว้สำหรับนมลงถัง
ลมลงค่ะ
ตัวนี้ก็คือลมที่ดูดผ่านดูดเข้าดูดออกตัวนี้
ค่ะ
นี่ก็ เสร็จแล้วเนาะคือ
ค่ะ
นี่คือถังพร้อมจะรีดละ ประมาณนี้
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูการรีด
ค่ะ
ครับ มาเราก็มาถึงที่จะรีดเนาะคือตัวนี้คือปั๊ม ปั๊มสำหรับต่อสาย สายเนี่ยคือว่าจะเป็นคล้ายๆว่าลมดูดขึ้น
อืม
ดูดขึ้นแล้วก็ กล้องเนาะฝนตกใส่นี่ ตัวนี้เขายังไม่เดินลมเนาะคือว่าอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นก๊อกปิดเปิดลม
ค่ะ
ปิดเปิดถ้าตัวนี้ก็คือเปิดลมก็จะดูดขึ้นดูดขึ้นปั๊ม
ค่ะ
หน้าไอหัวใจตัวเนี้ยมันจะเต้น
อืม
เต้นเหมือนหัวใจเฮาเนี่ยแล้วก็คือว่า ตัวเนี้ย นมไม่เนาะ มันทางนี้ถ้าเวลาดูดปุ๊บเราดึงนี่ก่อน ไม่เป็นยางล็อกตัวด้านในบ่ให้ลมมันผ่านเราล็อกก่อน
อืม เออ
ถ้ามีลมปุ๊บเราดันนี่เข้ามันจะขึ้นนี่ลมก็ผ่านขึ้น
อืม
ผ่านขึ้นก็ทำให้เนี่ยหัวเนี่ยมันเป็นระบบดูด
ค่ะ
มันจะดูดน้ำมันเขาอะ จะเอาขึ้นไปคำเต้า
อืม
วันนี้ดูดปุ๊บมันเนาะเอาอันนี้ขึ้น สลับไปตัวนี้ขึ้น นี่ขึ้น
อ๋อ
ทุกท่ายก็จะเป็นลักษณะอย่าอยู่ประมาณนี้ อยู่อีเนาะคือว่านี่สีเต้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่เนาะ
ค่ะ
นั่นก็คือมันจะดูดนมลงนี่มันก็
ค่ะ
มันจะลงไปด้วยกันเลย มันจะลงไปในถ้วยแก้ว นมจะลงไปนี่ก่อนจากถ้วยแก้วก็มาตามต่อ แล้วเข้าถัง
อืม
ก็คือเสร็จสับคือการรีดประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วคุณบอยคะถ้าเกิดว่าเรารีดนมเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือเอาไปทำอะไรบ้างอะคะ
เราเราได้ไอ้นมดิบเนาะเป็นห้องว่านมดิบก็เอาไปใส่ถัง
ค่ะ ค่ะ
พร้อมจะส่งไปให้บริษัท แล้วก็ บริษัทเนี่ยเขาจะไปแปรรูปของกำ
ค่ะ
เนื้อที่เราหั่นก็คือเป็นจะเป็นนมกล่องเนาะ นมข้าวมันเนยนมฮัตเจไล นมนมโรงเรียนนมถุงโรงเรียน
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเป็นในนมโยเกิร์ต ที่ตามหลักที่หูที่เขา ทับไป
ค่ะ ค่ะแล้วคุณบอยคะที่เอ่อขี้วัวมัน มันอย่างนี้คืออะไรอะคะ
อ๋อก็คือที่บอกครับที่เขาไปทำปุ๋ยก็คือเอามาตากก่อนเอามาผึ่งแดดก็คือลักษณะนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือรอ รอจนมันแห้งตากรอจนมันแห้งแล้วก็เอาใส่กระสอบ
อ๋อ
ครับแล้วก็
ค่ะ
จะเอาตีลอกมาเลยจะใส่รถรถมาใส่รถมาก็มาเทนี่แล้วก็เคลียร์เคลียร์ให้มันบางๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เวลาแดดส่องไม่ได้ถึงหมดมันก็ได้จะแห้งไวๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เขาจะไปทำปุ๋ยต่อเขาว่าแล้วเขาจะมาหับถึงฟาร์มเลย ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณบอยมากนะคะที่มาให้ความรู้กับดิฉันนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณมากนะคะ